โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นทางพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ได้มื้อนี้เนาะตอนเที่ยงเที่ยงเนาะ สาววาสนาก็สิไปถาม พ่อน้องพลอยเนาะมื้อนี้พ่อน้องพลอยมาเฮ็ดเฮือนอยู่นี่เนาะ ก็ถามพ่อน้องพลอยว่าน้องพลอยอยู่นาบ่คือว่าไปโรงเรียนเนาะเพราะว่าสิไปหาน้องพลอยเด้มื้อนี้เนาะ ก็เลยต้องถามพ่อเพิ่นก่อนเวลาไปย่านว่า บ่อยู่เนาะก็เลยเสียเที่ยวเสียเวลาแบบนี้เนาะ ให้ถ่าไปอยู่สบายก็สิได้ไปหน้าน้องพลอยเลยมื้อนี้เพราะว่าสิไปเยี่ยมยามน้องพลอยกันบ่ได้ ไปกระโดดนานพอสมควรหน่อยเนาะล่ะโดนเติบได้ น้องพลอยก็สิลืมได้ถ้าบ่ได้ไปหาเพิ่นดุเนาะ นี่ พ่อเพิ่นก็อยู่นี่เนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดโครงหลังคาเนาะน้องพลอยอยู่หน้าบ่ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ อ๋อพ่อเพิ่นก็ว่าบ่ได้ไปโรงเรียนหลายมื้อเด้อเนาะวันจันทร์มื้อนี้ ก็เลยสิถามพ่อเพิ่นได้พ่อเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนมื้อนี้ อันบ่ขึ้นบ่ได้ให้นะบ่มาเฮ็ดเฮือนน่ะ ให้ทำอยู่ติ อ่าสิบ่รบกู ฮะ อ่า สิไปหาเพิ่นก่อนค่ะอยู่นาเนาะ มาถามพ่อเพิ่นยันว่าบ่อยู่พ่อเพิ่นก็ เฮ็ดเฮือนทางแวะทางแวะไปหน้าเพิ่นพอดีเนาะก็ทางไปหน้าพอดีก็ได้แวะถามพ่อแม่พี่น้องเลย ก็น้องพลอยอยู่หน้ามานี่พอดีเลยไปหาเพิ่นซื้อกระต้มขนมไปผักน้องเพิ่นเนาะน้องพลอยสบายดีไหมไหม
อ่ะอ่ะ อ่ะเอาไว้นะ
สวัสดีแม่ลูก
อ่า
เอาไว้อันนุ่มมือ
สบายดีกันลูก
อ่ะสบายดีก่อน
ไหนจากบนแนมกล้องฮอดกันนี่
ลูกอ่ะสบาย เอออ่ะอ่ะนั่งพร้อมกันอ่ะสบายดีนะอันนี้กันนมรถ
สบายดีลูกสบายดีอืม
อ่ะสบายดีตัวนะสบายดีลูกเพิ่นเอาเงินให้
ขึ้นกันหนาบูเจ้าพนาเนาะ
โอ้ย อ่าทางทาเหตุงามจะจืออ่ะสบายดีลูกสบายดี
สบายดีแน่ลูกล่ะ ไว้ไว้ไว้ สบายดีนุ่มมือเออ
เออสบาย
เออสบายด
สบายดีสิดอกี
ดี
สบายดีแน่น่าเอ้ย
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูกบ่ได้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
นายสบายดีเนี่ย
บอกแม่
บอกเพิ่นไหม
บอก
บอกได้
บ่สิดอก
ได้เปิดใหม่ขนมนะฮะ
เอาไว้ลูก
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่มื้อนี้บ่
อ่ะเว่าเว่าน้ำเพิ่นว่า
บ่ได้ไปจักมื้อเลยบ่ได้ไปโรงเรียนน่ะ
เว่าน้ำแม่นะบอกเพิ่นบอกเพิ่นนะ เออเพิ่นสิเฮ็ดคนปากคือกูสิ กูสิให้พ่อมันไปหาเงินป้าก่อนกู นี่
เด้อ
ให้พ่อไปหาเงินบ่ซะพ่อไปบ่หาเงินน่ะ
บอกนะแม่บอกบอกน้ำเพิ่น
ให้ไปบ่ลูกให้ไปบ่หาเงินน่ะพ่อตัวน่ะ บ่ให้ไป
อ่ะบอกบอกอวยหน้าจะเพิ่นจับเจือจะบ่ให้ไปนะ
บ่ให้ไปสิดอก
คำ
อ่ะบอก
ว่าไว้
คำบ่ให้ไปเลยอันบ่น้ำซะบ่น้ำแม่บาดไว้
เออว่าว่านะแม่แม่ว่าได้อันนี้
บ่ไม่ใช่เอาหมูให้นี่เอาขนมให้นี่ไว้ลูก
อันมาตะกี้นะ อ่าน
ไว้เอาบ่ขนมหมูน่ะเอาบ่ไว้พากินเอาบ่
เอาว่า ว่านะแม่ว่าดูดู
ว่าเลยแม่
เว้าน้ำเพิ่นแน่
เนี่ยเห็นบ่เรื่องกันเนาะ
เว้าน้ำเพิ่นแน่นะ
บ่ได้แนมกล้องไหนผู้
เออเว้า
เป็น
เว้าน้ำเพิ่นตายแต่แต่งหน้างาม
<laughs> คือบ่เมื่อโรงเรียนเป็นหยังบ่เมื่อโรงเรียนน่ะ
บ่มี
อ๋อ
บ่มีผู้อยู่น้ำพ่อไปทำงาน
พ่อไปพ่อไปทำงานบ่ล่ะพ่อบ่ได้ไปส่งบ่บ่มีคนอยู่นำบ่
บอกเพิ่น บ่มีผู้อยู่น้ำ อ่ะบอกน้ำเพิ่นแน่นะบอกแน่
กินข้าวแล้วบ่เมื่อเช้านี่ลูก
ฉันเพิ่นเอาแม่นะ บอกเพิ่นนะแม่
หืม
ท่านได้กินสิดอก
กิน กินแต่เช้านี่แล้ว พ่อแม่ เออเพิ่นบ่ปากสิแล้วพ่อสิให้พ่อเพิ่นไปหาเงินก่อนมันบ่ปากนำได้
อืม
แน่
เพิ่นหายา
ฮะไอ้จะให้ยาไหมสะเอาเว้าน้ำเพิ่นจับเชื้อสะ
คำว่าว่าไปให้ไปหาเงินน่ะมีแต่ให้เนาะ บ่ให้ไป
เว้าจับเชื้อนะ
ถ้าบ่ให้ไปสิแล้วเฮ้ยบ่มีผู้อยู่นำสิดอก
เอาเอาเว้าเว้าน้ำเพิ่นแน่ลูกเว้าน้ำเพิ่นแน่
บ่ให้ไปบ่ลูกบ่ให้ไปก็เว้าดีๆบ่ให้ไปก็
เออบ่ให้ไปก็เว้าดีๆยากก็เอาบ่ให้ไปเอาเว้าเว้าน้ำเพิ่นแน่
อีนาได้จ้ะให้ไปเด้ออีนา บ่นะ
ให้ไปบ่ลูก
บ่นะ
ให้แม่ตัวไปบ่หาเงินน่ะ บ่ให้ไป
แต่เว้าน้ำเพิ่นโดดนา
บ่ให้ไปสิดอกนะ
ใครเว้าก็ได้กินขนม
บ่
ฮะ
ไปสิให้แต่ตายตายตาย
ไปพี่นะไปพี่ดีกว่า
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปพี่ดีกว่า
ไปจะให้ไปบ่เนาะ
อันนี้ก็เป็น
แม่ตัวไปทำงาน
อันนี้ก็เป็นสีนั่นอันนี้อยู่กับยาไว้บอกเป็นคือช่างนี่
อยู่กับย่าเนาะใช้อันแม่ตัวโทรมาบ่ลูก
อ่ะบอกกันแน่
ได้ได้ได้
บอกกันแน่
แม่โทรมาบ่
บอกน้ำเพิ่นแน่นะ
ไปจะให้นะเอาขนมมาหากินนะอืมที่เตอเอาเอาบ่ขนมมีลูกอ่ะ
เออ เอาเอาว่า อันมือเอานะแม่นะเออบอก
ไปลูก อืมได้บอกงูพ่อมีนะบอกงูเนาะบอกงูพากินเด้อนี่เด้อ
อ่าน
อย่าว่าซื้อมาให้หานพะนั่นบ่อยากว่าว่าได้ขนมบอกงูก็ลายอีก
เออ บอก บอกน้ำเพิ่นนะนะเพิ่นมาเดี๋ยวบอกโดดดูแหละ
อืมมาสิให้เฮ็ดสร้างว่าเอาหมูมาให้เอาขนมมาให้เสียงให้
ใครสิให้ เฮาบ่ให้ไปพ่อเฮานั่นเฮากี่ฮอดพ่อเฮาเฮาอยู่น้ำพ่อเฮาเว่าสิ
เพิ่นยังนอนน้ำพ่อเพิ่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
เราน้ำพ่อมันนะ
บ่ปะเนาะ
บ่
อืม
กลางเว้นสินั่นอยู่น้ำอยู่
นายได้มาให้ค่ารถนะ
อะไร
แต่ละโดยป้าของปอกี่เหล่าเนี่ย
ฮะลูก
อ่าน
เป็นหยังคือบ่หันนอนกับมันย่าน่ะลูก
บอกนะแม่บอกกันเนาะ
ได้อย่างแน่ได้ขนมกับนมนิโร่หั่นน่ะอ้า
อ้าหลายๆแท้นี่บอก
ได้ขนมลายซ้ำน่ะ
แม่วาดคือชื่อมะผากลายแท้นี่
ปานนั้นก็ยังบ่อยากเว้านำอยู่
อือ ห่านมังมูอีก
อืม พาโมกินเด้อกินเป็นอยู่บ่โมน่ะ
ดูกันในตู้เลยดิ
เอาบอกนะ
กี่ข้านแต่พังบอก
บอกน้ำเพิ่นแน่นะ บอกแน่นะ เอาบอกแม่
พอไปทำงานมานี่ใกล้สิแล้วหรือบ่พอเห็นงานน่ะลูก
เฮ็ดเฮ็ดมินี่ก็แล้ว
อืม เพิ่นก็อยากให้อยากห้องเนาะเว้านำไปซื้อก็อยากให้อยากห้องโอ
อืม้โอ้ย
ยน้องพลอยก็อยากให้อยากห้องเว้านำไปซื้อก็บ่ไล่
บัดพ่อจะไปหาเงินเพราะว่าบ่อยากให้ไป
บัดเวลานั้นแบบบ่เว้าติ
อ่า บอกนะแม่บอกเพิ่นนะแม่บ่ให้ไป
บ่ให้ไปตัวกับอันนั่นแหละตัวกับ
เออบอกเพิ่นในเว้าได้ไหมบอกว่า
บ่ให้แหละ
เฮากี่ฮอดพ่อเฮาเฮาบ่ให้ไปใช่แล้วเฮ้ย เว้าในนางเว้าน้ำแม่วาดแน่
ก็แต่นั่นแม่กันได้โทรมาบอกก็แต่มาถ่ายทำตะกี้บ่ได้โทรมาอีกบ่
บอกมันนี่บ่ได้โทรมา
อืม
เบิ่นหันแล้วก็โทรไป โทรไปแล้วก็ให้ได้
อืม
เว้านำนะ
บอกน้ำอะไรก็ให้
ให้ได้บอกมึงอันโทรหมู่บ้านนี่บ่า ผู้ผู้ว่าผากผากเงินให้ลูกแน่ว่าเส้นปิ้งไก่ หมูมีเงินบ่า
อืม
เส้นกับเรื่องของมึง มึงหักเส้น
อืม
เรื่องของมึงแล้ว
อืม
มึงเลี้ยงบกกุ้มไพ่บอกให้มึงเอามือเพิ่นว่ากูไม่ได้บอกให้เอามือ
อืม
บอกสิได้
พอสีเนาะ
อืม ตัวเองก็อ้าแต่ข้าเอ้ยมึงกะว่าว่าโทรไปอย่างนี้ตัว
บ่โทษเนาะหาเลี้ยงไปนี่แหละ
นั่นนั่นมาเลี้ยงไปสิได้ว่าบัดมีแต่ก็กิน บัดบ่มีแต่ก็บ่ได้อันนี้ว่า
อืม
ได้อยากกินได้เลยก็บ่มีแล้วกูก็บ่มีว่ะหาใช้อยู่ร่วมกันว่านี่ว่ะ
อืม ถึงจะกำลังกินเป็นเนาะ
อืม อ้าวลูกอ้าว
อืมได้กินนมแล้วว่ามื้อนี้นะได้กินหรือยังนมนะ
บอกเพิ่นแม่
ได้เมื่อซื้อหรือบอกกับพ่อนะลูก
จุดนะไหมจุดกินแล้วก็เว้าน้ำเพิ่นแน่
น้องก็บ่ค่อยเว้าเป็นเนาะก็ขึ้นเว้าเก่งกว่านี้สิสิคักอยู่ดอกน้องบ่ค่อยเว้า
บอกก็เว้าไรบัด บัดอันเพิ่นไม่ได้มาแต่ก็เว้าเป็นอยู่ห่างบ่อยากเว้า
เพิ่นหาบ่เว้าแล้วเพิ่นว่าบ่อยากเว้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเห็นสาวาสมาบ่ได้อยากเว้านำเพิ่นว่า
ได้กี่คือกินห้อง ห้องเพิ่นอันนี้ เนาะ
ปัดก
เว้าน้ำเพิ่นนะแม่ลูก
ปัดขนมบัดกินบัดนี้บัดเว้าไปเว้ามาว่าสิให้ได้ขนมก่อนก็ได้เศร้าให้
อืม โอ้ยจัดว่าติ <laughs> บ่จักตีก็ดีดอกนะ <laughs> อยากกิน
เนาะ นอนเฮือนว่าก็พอแล้วเด้อ
ทางแม่เพิ่นถามนะนะ
บอกเพื่อนนะไหม
เออเออโลยสิดอกเพิ่นว่าว่านอนเฮือนบ่โลย
ไป
บอกลูก
ไปโรงเรียนบ่มื้ออื่นน่ะสิไปบ่โรงเรียนน่ะคำพ่อตัวได้เฮือนน่ะ
บอกนะแม่ บอกลูกหา
ไปบ่ลูกอยากไปอยู่บ่โรงเรียนน่ะอยากไปอยู่บ่
อ่าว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 ่า
แล้วแล้วบอกว่าโอ้สิได้จังบ่ได้ชุดงามน่ะ
เออ
เพิ่นก็บ่ซื้อชุดงามให้แล้ว
บ่ชื่อให้เด้บ่เว้าบ่สั่งว่า ว่าแม่เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นได้เนี่ยแม่บ้านมาหาก่อนนี่ก็
อืม
เห็นบ่เอานมมาให้บักหลายนะ
อืมมาบัดหน้าคำเว้าเก่งนั่งสิเอามาให้หลายเลยบัดนี้
เออเพิ่นบ่มาหลายคนเพิ่นมาผู้เดียวก็เว้าน้ำเพิ่นแน่ลูก
นี่มาคนเดียวกันยังอายอยู่
อ่า
มาบัดหน้าซื้อซื้อนมมาให้เป็นแพ็คนะหาไว้ลูก
อ่าอ่าเว้าน้ำนะเว้าน้ำ
สิไปบ้องอยากไปจะบ้องเฮียนน่ะกี่ห้อนโมอยู่บ่ หืม
บอกนะแม่ อยากไปอยู่กับบ่มีผู้อยู่นำ พลอย
กี่ห้อนบ่แม่เจ้าน่ะกี่ห้อนจะบ่
อ่าบอกโลดนะ
อ๋อกี่ อยากให้มาบ่ลูก ตัวก็โทรไปกะขอเงินน้ำเพิ่นอยู่บ่กล้าขอบ่ลูก บ่กล้าขอ
พ่อน้ำเพิ่นนะแม่นะเพิ่นบ่ให้แสดงเงินน่ะ
ขึ้นกับรูปกล้อง <laughs> บ่กล้ามองกล้องเนาะ จักตาอยากเต็มหน้าเต็มตา
อ้าวของชี้หน่ายแล้วเลย เอาเอาน้ำเพิ่นแน่อันนี้กาเบิ่งแน่ อืม
ตาจนเหนื่อมดิ
อืม
คือมีหมู่ได้มื้อนี้เนาะ
โอ้ย
น้องคนนั้นก็ให้เมื่อไรจักบ่ให้แม่ไปหาเงินให้เมื่อเลย <laughs> พอหยอกขึ้นก็ให้แต่พื้แต่พื้หยอกเด็กน้อยเด็ด
เปิดว่า ว่าน้ำเพิ่นนะแม่ อ่า
ใช้กินนมมันนี่ บ่กินบ่เก็บไว้บ่นะ
ละ หลายหลายอันชับโอ้ยฉันว่า
เก็บไว้บ่ลูกนะ บ่กินบ่ขนมนะ
เนี่ยเพิ่นมาบัดนี้บ่ซื้อมาแล้วบัดนี้บ่
บ่
บ่ซื้อแล้ว
เว้านำ
ชื่อแต่บ่เว้าน้ำเว้าน้ำแนวใคร
บ่เว้าอ่ะ คำบ่ซื้อมาให้ลายกว่านี้รถ
ห่าน
ซื้อ
โอ
นมมันโอ้นตินตื่นพ่อมันน่ะ
ย ห่าน เอาเว้าน้ำเพิ่นแน่ เฮ้ย แม่ตู้สิพาเมื่อได้มื้อนี้ ต้องมึง
จะเมื่อใช้แบบนี้นะ
อย่าให้แม่ตู้พาเมื่อบ้าน แม่ตู้สิพาเมื่อบะแรงแม่ตู้ก็สิลักเมื่อลูกบะแรงให้นอนนะ
น่าเห็นตู้รักเมื่อ นอนคนเดียวว่าคือสินอนกับพ่อบ่
บ่หยัง
นั่นก็พอ
อ่า <laughs> มีผมนอนกับพ่อแล้วเนาะ
นอนก็แม่ตู้เป็นหยัง
บอก
บ่นอน บ่ได้ให้บ่ให้พ่อไปบ่หาเงินน่ะ
บอก
เออ
มันได้ใช้ได้เงินซื้อนมสะดุ
บ่มีเงินได้สะอะไรสิได้กิน
เปล่าว่ามาค่ามานะให้ได้ไหมเบิ่งแล้วก็ตอนแรกขนมเบิด
บ่ บ่ ขนมนะ
บ่มีเงินซื้อนมแล้วบ่ให้พ่อหาเงินกะ
ขนมบ่มีแล้ว
บ่ได้กะบ่มีเงินซื้อปิ้งไก่กินพร้อมแล้วบ่
ปิ้งไก่กับเส้นไว้ยังไม่ได้ให้เด้
นั่นน่ะบ่ให้พ่อไปหาเงินก็เป็นอันนี้แหละน่ะ พ่อ
ให้พ่อไปหาเงินกว่าอยู่แล้วไม่ตู้อยู่บ่
พ่อเฮ็ดอยู่บ้านพ่อกับบ่พ่อว่ามันเงินเดือนมันเงินมันถูกบ่มันบ่ได้หลาย
ไม่ได้นะเงินก็ไม่ได้เราไปโตชื่อๆมันบ่แล้วแต่พี่กายนี่
เป็นเฮ็ดข้างไว้เนาะ
อืม
ได้เฮ็ดข้างไว้ก็ได้เฮ็ด
เช็ดข้างไว้แต่ก็พอดีพอดีเพิ่นให้ไปก่ออีก แต่ก่อให้ชื่อๆหั่นแหละ
อืม
เอาเงินแต่นั่นปุ๊บเบิกเอาพากันเอาเบิดได้โดดเลยยะ
เลยเฮ็ด
เพิ่นว่าเบิดดินบล็อกดับพี่หน้าจัง ก็ว่าบ่ได้โดด
ก็ไปเฮ็ดไส้นี่นะว่าง่ายๆเนาะ
ไปเฮ็ดใช่นี่
โดย
เอาว่าสิเพิ่นฟังในเสร็จอยู่บ่เลย
แซ่บบ่ลูก แซ่บอยู่บ่ขนมนะขนมแม่บ้านแซ่บอยู่บ่
บอกนะแม่ บอกนะแม่นะบอกแม่บ้านนะแม่นะแซ่บบ่
อืมบ้านหน้าเด้อสิซื้อมาให้บ่ซื้อมาให้ดอกบ้านหน้านี่
โอ้ย
บ่ปากนำนะ
ปากน้ำหน่อยกว่านะ
อืมบ่จื้อกันนะ
เนาะ นี่ได้อันชื่อนมมาให้ละลายนะ
คำบ่น้ำใน คำบ่น้ำบ้านหน้าก็ซื้อมาแล้วบ้านหน้านี่ซื้อนั่นพร้อมซื้อ
ห่าน
ขนมถุงใหญ่ๆมา
ห่าน บอกนะแม่อย่างไรอย่างแน่
อยากได้หยังลูกเจ้าอยากได้หยังแน่บอกด้วยฮะ
บอกแม่นะ บอกด้วยค่ะ
ลืมแล้วบ่เสื้อผ้างามน่ะลืมแล้วบ่ไล่แล้วบ่
ยังแสดงเหรอ
ยัง
อ๋อยังอยากไล่อยู่บ่ลูก
อ่ะบอกเพิ่นนะ
อยากไล่อยู่บ่
อยากไล่บ่ บอกจับเจือ
อยากไล่ก็เงยขึ้นมาหาแม่บ้านนะแม่
เออเออเออขึ้นหาแม่บ้านเลย
นี่เดี๋ยวก้มหน้าอยู่
อยากไล่อยู่บ่มีเงินแสดงเฮ้ยพ่อก็ไปหาเงินกับบ่ไล่
เวลาขึ้นเว่าก็พ่อกับหยังขึ้นนะเว่าเกี้ยงเว่าปิ่นอยู่บ่
โอ้ย จังได้
บ่นั่นนี่นะติ แต่ว่าหากวันคำโบอยู่เขาโบเห็นโบเห็นมาเนี่ยก็ขึ้นก็เว้ากับปูกับยานี่เว้าเป็น
ท่าน
บ่บ่ได้ว่า
หมด
ท่านบอกนะแต่ก็บอกในนั่นแนวนี่เด้
แต่ขึ้นหาบ่เว้านำคนอื่นในชื่อเนาะนี่เนาะ
โอ้ย
อายกล้องบ่ดุ อายกล้องน้ำบ่คือบ่อยากบ้าแม่แม่บ้าบ่เดี๋ยวนี้นะบ่
อายพี่ช่างอ่ะ อยากว่าน้ำเมบ้านบ่
บ่บ่ดื้อนะบ่ดื้อบ่ดื้อบ่นั่น
เงยเบิ่งแน่
อันสิมาดูดูเด้สาวขนมมาให้ดูดูว่ามันก็ดึงแล้วอะ
อ่าน เว่าเว่าน้ำเมบ้านเมื่อบ่สะเมื่อน้ำเพิ่น
เมื่อว่าเมื่อเด่นก็มันน้องเอ้ยกันบ่ไอติมบ่
เมื่อ เมื่ออีดินก็เบื่อตีนบ่อยู่ห่านเพิ่น นี่ขโมเมื่อก็เว่าน้ำเพิ่นเจ็บเจือ
บ่เมื่อสาวเขาสิอยู่หน้าสาวก็เว้าเลยแล้ว
อ่า
เขาสิเข้าโรงเรียนหากไว้ เอาอีกว่าขนมนะบานานะจะมาให้นะเอาอีกว่า
อ่ะบอกเพิ่น
เอา
เอาแบบไรเอาธงแบบไรลูกธงใหญ่บ่
ง่าย
ขนมยังธงใหญ่นะ ซื้อขนมยังจักบ่มากินขนมแบบไร
บอกเพิ่น บอกเพิ่น
เบอร์
อย่างนะ
บอกบอกเพิ่นขนมบ้านไรนะ ขนมบ้านไร
ฮีโร่เป็นยัง ฮีโร่ว่าคือจังไหนอะ
ดีเด้อ
โอ้ยฮีโร่มันบ่ได้แพงฮีโร่สองพันกีบนึง
อ่าดีโลกับหยังแน่
กำนม
กับนม
อ๋อนีโดกับนมบ่มาหน่าซื้อมาให้เป็นแพ็คเด้อดีโดคำมักเด้อ
โรยเสร็จแล้วเฮ้ยโรยเพิ่นแน่
อืม อ
อืมื
ม
ตู่บ่ไปโรงเรียนมันหนาอันสิมาเพิ่งตู่บ่ไปโรงเรียนก่อน
อ่า
มื้อนี้ก็มาขึ้นก็บ่ได้ไปแวะถามพ่อคนนี้ว่าน้องพลอยอยู่เฮือนไม่เถียงบ่อยู่หั่นแหละคั่นว่า ก็เลยมาคิดว่าขึ้นสิไปโรงเรียนได้มื้อนี้ เป็นอยู่บ่หนังสือไปโรงเรียนน่ะลูก
ไม่ได้ไปส่งสามหมื่นเลย
เวลาบอกกับครูก็เว้าอยู่บ่ครูว่าครูสอนน่ะฟังอยู่บ่ครูสอนน่ะ
ทางบอก
บ่ได้สนหยังกินอย่างเดียว
บอก
มาแล้วไปครับ
บอกนะแม่บอกจะเพิ่นฟังนะ
เวลาแปลงเท่านั้นเท่านี้เราสิโทรบอกได้ไหม
ฮะ
เวลามันแปลงแล้วขนาดเท่านั้นเท่านี้แล้วสิโทรบอกเลย
อ่า
ฮะลูก แซ่บบ่ขนมนะไว้ให้ไผกินน้ำมากินคนเดียวบ่อัน
บอกนะ
หึ
ให้ให้มีหน้ากินน้ำบอก
ให้หมูกินน้ำบ่ อืมไม่ได้เอาปั่นหมูกินน้ำเด้อไปแล้วเด้อ อืม มา
มันนี่อยากอยากกินขนมยังแน่แซ่บบอกขนมนี่
แซ่บอยู่บ่ขนมเนี่ย บ่เผ็ดบ่ลูก อืมถึกใจบ่แม่บ้านซื้อมาให้น่ะถึกใจบ่
ติดใจดิ ติดใจ
แม่บ้านว่าสิเอาพ่อพ่อตัวเมื่อเลยได้ให้เอาเมื่อบ่
อาบ่ให้เอาเมื่อก็ว่าจับเจือไผสิแกงหัวว่าจับเจือ
อืม บ่ให้เอาเมื่อเขาแพงพ่อเขาอยู่สิหรอก
เฮาอยู่น้ำพ่อเฮาเฮาเฮาแพงเพิ่น
บ่ชวนบ่ให้เอาเมื่อเนาะสวัสดิ์ว่าว่าสิเอาอันพ่อเมื่อก่อนพ่อเขาไปทำงานขึ้นมาเนาะ
โอ้ไปทำงานไปทำงานใช่นี่
<laughs>
บ่แม่นไปทำงานเอาเงินออกไปทำงานใช่นี่
ใช่นี่อันที่ขึ้นเอาไปว่าก้อนตะกี้เนาะแล้วก็ไป
เอาแต่กายนี่แล้วก็
เบิดที่หลัง
มันเบิดดินบล็อกแล้วก็ เพิ่นให้อัน ยาสะกอน
มันจะไปเขียนตรงนะ
อืม เวลาอันใส่นี่มานี่เงินคำเวลานี่เนี่ยสะลูกเต้าเนี่ยไปกินอยู่ใส่กับยาน้ำบ่จังไดเลี้ยงซอยบ่
กินน้ำยานี่แล้วบันมีก็ให้เทื่อชิบเทื่อเช้านี่แหละ
มันตัวแต่เมื่อไป
อืม
ข้าวบ่ข้าวไป
เรียนตัวนะ
ถ้าถ้านุกเพิ่นก่อน
อืม แบบใดอยากไปหาเงินอยู่บ่พอขนาดจังได
อยากไปกับป้าลูกขี่หอดลูกป้าบ่ไล่ลูกนะไปแล้วก็ขึ้นเห็นแต่หน้าลูก
อืม อืม
คำว่าไปหาเงินก็ไปบ่ไล่
เลย
อยู่ที่แดะ
คิดน้ำลูกลูกกับบอยให้พ่อไปที่ไหนนอกคำว่าลูกติดยา
บ่บ่ให้ไป เออคำติดนะก็สิใครอยู่
ก็ใครอยู่ นี่ก็บ่ไปนอนกับไผเลย
บ่
นอนแต่กับพ่อ
นอนแต่กับพ่อ เงยเบิ่งเพิ่นนะกว่าด้วย
ให้หนูไปเล่นก็ไม่น้อง
ไปดิ่งกับมีนาเนี่ยมันยังสิมานำอยู่
อืม เพิ่นก็บอกคือสิบ่อยากพังปานใดน้องพลอยนี่เนาะ บ่ฟัง
บ่ได้ทาง บัดยังหายมาแล้วก็บึนบึนเขา
อืม
ส่วนยังนะ
บ่ได้สนวุ่นวายหยังคำหนังห้าได้วุ่นๆเด้อ
บ่ คำยังหายแล้วก็ บึนบึนเลย คำพอว่าว่าบอกบ่พังบอกลือไปหาเงินป้าแล้วก็ ยังให้แล้วบาดนี้คำพอไปวิลกา เฮาเฮาบ่ดื้อเด้อย่าตู้
อืม
เฮาบ่รู้บ่ลือเฮาเป็นคนหู้เด้อตู้เด้อเฮาเป็นคนหู้เด้อ
อืม อืม
ยันพ่อกันไฟฟ้าน่ะติ
อืม
<laughs> เฮาเป็นคนหู้เด้อว่า
เมื่อเช้านี่บ่ได้ให้น้ำพ่อว่าลูกพ่อไปเฮ็ดงานน่ะ
บอกนะแม่
บอก
อืมคือเก่งแท้บ่ให้น้ำน่ะเก่งเนาะให้พ่อไปหาเงินกรุงเทพเนาะลูกเนาะมันจังได้เงินเนาะ
อืม
ให้ไปเห็นบ่ไปมันก็ได้เงินหลายได้ซื้อขนมนี่
บอก
ซื้อรถถีบน้อยพ่อมเอาว่ารถถีบน้อยลูก
ไล่บ่เลยถีหน่อย
แม่ตู้ชื่อค่ะ
อ่าให้มีตู้ซื้อให้นะ
แม่ตู้ก็บ่มีเงินแม่ตู้บ่ได้ไปหาแม่ตู้สิเอามาแต่ใช้น่ะ
เห็นให้มีตู้ซื้อให้เห็นป่ะเห็นป่ะบ่ให้พ่อไป <laughs> มีตู้ว่ายังเต็กแด้มีตู้เท่าเลยมีตู้บ่ได้ไปหาเงินทางใดให้มีตู้ซื้อให้
บ่ได้ไปสิไรเอาแม่ตู้สิเอาเงินมาแต่ใช้นั่นแล้วเพิ่นจังถามหน้าโตบ่เว้าเฮ้ย
อืม
อยากไล่อยู่รถถีบน้อย
ลูกให้เรากันเนี่ยตัวนะ
ไปดิ่นก็ได้จังไป
กินข้าวกินข้าวบ่ลูกคือเห็นมีตู้ป้อนข้าวบ่มากินอยู่บ่ข้าวนะ
เราเล่นนะ
เพิ่นเห็นมาเพิ่นก็แล่นลี่เนาะ
บอกเพิ่นแม่บ่ได้กิน อืม
แต่ก็บอกมีตู้นาเพิ่นว่าบ่อยากเว้านำเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> อ่าคือขี้คุยเด้อเฮ้ย
แม่ บ่อยากว่า บ่อยากว่าน้ำให้กินขนมเพิ่น
ขี้คุยแท้
ขนมก็กินนมก็กินอุ้ยอ่ะเว้า เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นจับเจือลูก
พ่อจะไปเล่นเทียนตุนา
บ่ได้จังไป
ลูก ดีโลกับมันนมตัวเจ้ามักตัวใดได้กว่ากันลูก
เอาเว้าดู ดิโลกับนมมักตัวไร บอกนะ
ไว้ในแม่ว่าซื้อมาฝากถึกได้มานานนะไว้มักตัวใดนะไว้
บอกนะ
มากิโด
อ๋อมักดีโดสีหยังดีโดน่ะลูก
บอกนะ
สี
เสีย
สีหยังลูก
สีส้ม
อืมมักสีส้มเนาะ มักดีโดหลายกว่านมเพิ่นว่ามันหวานได้ดีโดสมๆ <laughs> อืมน้องพลอยอยากไปเล่นบ่ลูกนี่ เพิ่นก็อยาก
ไว้หน้าเพิ่นเบิ่งเพิ่นจับเตือแล้วแล้วจังไปนะ
อืมอืม
อยากไปเล่นกับนกมือก่อนสบายดีก่อนไว้ลูกสบายดีกล้องก่อนลูกไว้
อ่ะอ่ะอ่ะปรุงไว้เออเอาเว้าเว้าจับเจือสบายดี
สบายดี นานไม่ได้อยากไปเล่นมันสบายดีดีดี <laughs> อยากไป
ไปได้ไร
ไปบัดนี้ไปไรบัดนี้ไปลูกไปปั่นหมูกินน้ำเด้อขนมนะเด้อ ปั่นหมูกินน้ำไปแล้วผู้ ขึ้นกาเสียเนาะ
เว้าเว้าอยู่มันหากบ่นั่นมันบ่เว้าเรื่อยนะมาคำว่าบ่มีไปมามันกะ เว้าอยู่ติแต่ข้านเว้าบัดให้เว้านำชี้ผาด
เว้า อืม
บ่อยากเว้า
บ่อยากเว้าขึ้นบ่อยากเว้าแต่แรกได้เนาะเห็นหน้ากันขึ้นมาขึ้นบ่อยากเว้า
โอ้ย
มันมาแล้วขึ้น
แต่บัดเมื่อวิทย์ได้ก็สิได้แม่ตู้เอ้ยเพิ่นน่ะบัดเพิ่นมานั่นเฮาสิสบายดีสิคำเพิ่นตามมาอยากไล่หยังอยากไล่ส่งงามเสืองาม กระโปรงเว้าสั่นได้เออเว้าใส่นะ
เว้าใส่เนาะเวลานั้นเว้าเวลาอันเมื่ออะไรเห็นเว้าเนาะ
เออเมื่อแล้วก็เห็นเว้าน้ำหลังเลยบัดนี้
<laughs> ก็ใส่หญ้าขึ้นพักผ่อนกันเนาะมันนี่ขึ้นมาแต่บ้านบ่
เลยมาแต่บ้าน
อืมจะได้ลำลาขึ้นซำนี่เลยสะโดยสบายดีสาวาสนาก็ได้โอ้ได้ร่มกับน้องพลอยเรียบร้อยเนาะเพิ่นกับบ่อยากโอ้อยากร่มกับสาวาสนาปานใดดอกเพิ่นอยากเด่นเพิ่นยังห่วงเด่นอยู่ก็อยากให้เนาะเมื่อกี้นี่อยากห้องให้กับสาวาสนาเอาขนมให้เพิ่นก่อนได้จังเช้า
อ่าสบายดี
เพิ่นก็เว้าเป็นอยู่ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่แบบนี้แต่ว่าหากอยู่ เวลาเห็นแขกคนมาแบบนี้เพิ่นบ่ค่อยเฝ้าค่อยจาเนาะ แล้วก็น้องเพิ่นก็น่าสงสารดูอยู่แต่ก็อยู่กับพ่อกับพ่อก็ไปเฮ็ดงานกะ บัดบ่กุ้มบาดบ่กุ้มหั้นแหละเน้องพ่อแม่พี่น้องคือว่าแหละงานอยู่บ้านชาววาสนากะค่าแรงกะบ่แพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากะลูกเต้ากะกำลังกินเนาะ ก็น่าสงสารเอ็นดูน้องพลอยขึ้นอยู่หรอกเพราะว่า ก็บ่อยากให้พ่อไปหาเงินอยาก ขี้ฮอดแม่ก็ขี้ฮอดอยู่ก็คือว่าแหละเนาะ ก็เด็กน้อยกำลัง เห็นพ่อเห็นแม่ก็บ่อยากให้ขาดความอบอุ่นแหละเนาะโดยแต่ก็มันเกิดไปแล้วก็ ซอยแก้ไขหยังบ่ได้เนาะก็ ปล่อยไปคือว่าหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนเฮาก็ แล้วแต่บุญวาสนาไผมันเนาะ โดย สวัสดิ์ก็สิได้ขอตัวล่ำลากลับบ้านสะก่อนแล้วบัดนี้เนาะก็ได้มาคนเดียวอีกเดินทางมาผู้เดียวมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อากาศก็เย็นๆลมๆมื้อนี้เนาะบ่แดดปานใดมื้อนี้ โดยขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สาวาสนันสนาหลายๆเนาะที่ติดตามรับชม รับชมช่อง YouTube สาวาสมาโดยตลอดมาเนาะ สาวาสก็ขอบคุณขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนหรือว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเบิร์ดสุขุสุคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเสได็ลาไปสำนี้ก็เนาะเสได็กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี